สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมค่ะ วันนี้แม่ไหมก็จะมา สับมะม่วงนะคะ วันนี้วันตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดเนี่ย คนก็จะมาซื้อของเยอะมากเลยนะคะ แม่ไหมที่ตลาดนัดนะแม่ไหมไม่มีพื้นที่ในการขายของนะคะ จะต้องรอว่า แม่ค้าคนไหนเขาไม่มานะคะแม่ไหมถึงจะสามารถลงได้ก็ต้องรอประมาณ บ่ายสามค่ะ แม่จะมาสับมะม่วงนะคะเคล็ดลับการสับมะม่วงของแม่ไหมนะคะ ใครอยากขายยำมะม่วงนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะถามนะคะ ว่าทำไมขายถูกนะคะเริ่มต้นยี่สิบบาท มันจะได้กำไรอะไรนะคะ มันเป็นเคล็ดลับการ เรียกลูกค้าค่ะ เริ่มต้นยี่สิบบาทเด็กๆนะคะ คือเราเราขายให้กับ คนทุกวัยนะคะสามารถกินได้บางคนเขาซื้อเยอะเขากินไม่หมดกินคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะก็กินไม่หมดค่ะถ้าถ้าขายราคาแพงเกินไป เริ่มต้นยี่สิบบาทแม่ไหมก็ว่าราคาก็พอประมาณแล้วนะคะขายง่ายค่ะขายง่ายขายคล่องนะคะ ยี่สิบบาท กำไร อาจจะได้แบบเออขายไปนานๆนะคะเราก็ ก็จะได้กำไรอยู่ค่ะเราก็ได้อยู่ได้กินนะคะได้ซื้อ อ่าอาหารกินนะคะในแต่ละวันแล้วก็ให้ลูกได้ไปโรงเรียนค่ะแม่ไหมก็จะเตรียม น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าไว้ ล้างมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะที่เรา แม่ไหมจะสับไปพอประมาณนะคะไม่ได้ไม่ได้สับไปเยอะมาก วันนี้วันตลาดนัดอาจจะประมาณกะละมังนี้กว่าๆนะคะ ขายยำมะม่วงก็สนุกดีนะคะ แถวบ้านแม่ไหมนะคะเขาจะไม่ ไม่ค่อยสับมะม่วงไปนะคะ จะไปสับกัน เวลาขายเลยแต่แต่แม่ไหมสับไม่ค่อยทันนะคะเอาไว้ เอาไว้ไอที่เราสับไปนะคะหมดแม่ไหมก็จะ สับเพิ่มนะคะเราก็จะเตรียมลูกที่ยังไม่ปอกเปลือกไปด้วย ขายแรกๆไม่ไม่กล้าสับไว้นะคะต้องไปสับตอน ใกล้ๆจะไปขายนะคะ ตอนนี้ไม่ทันค่ะเราต้องรีบทำให้ให้เร็วเลยนะคะ เตรียมของขายทุกอย่างให้พร้อม จริงขายยำมะม่วงนี้ก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ เตรียมของได้แบบสบายๆเลยค่ะ แม่ไหมจะสับไปประมาณ ห้าหก กิโลนะคะ แล้วเราก็จะเตรียม ลูกที่ยังไม่ปอกเปลือกไปด้วย ถุงนี้นะคะสองร้อยค่ะ สิบกิโลค่ะ ถ้าได้ลูกใหญ่ก็จะดีนะคะลูกใหญ่เนื้อก็จะเยอะ แต่ว่านี่แม่ไหมอุดหนุนเพื่อนนะคะเพื่อนขายผลไม้ค่ะก็เลยอุดหนุนนะคะลูกเล็กหน่อยนะคะ มะม่วงลูกหนึ่งนะคะเราก็จะได้ อย่างลูกนี้อาจจะได้ยี่สิบห้าบาทนะคะถ้าลูกใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ลูกละสามสิบบาทค่ะเหมือนกับเรายำให้เขาฟรีนะคะ เราขายมะม่วงแต่ว่าเราก็แบบยำฟรีค่ะ ใส่เครื่องทุกอย่างครบเลยนะคะ เวลาใส่ก็อย่างละเล็กละน้อยนะคะให้อร่อยอร่อยไปเลยแต่ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับการสับ แม่ไหมไม่ได้ใช้วิธีขูดนะคะเพราะว่าการใช้วิธีขูดเส้นจะทำให้เส้นเนี่ยเล็กแต่ว่าคนที่เขาเคี้ยวไม่ได้นะคะเขาจะชอบแบบนั้นแต่แม่ไหมไม่ทำนะคะที่ร้านจะจะ สับมะม่วงแบบนี้เลย แต่ก็ไม่ได้สับแบบละเอียดเกินไปนะคะชิ้น พอประมาณค่ะสับ เล็กเกินไปนะคะเวลาที่เราจับเส้นใส่ ใส่ถ้วยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะก็จะทำให้ เราเราหยิบมะม่วงไปเยอะเกินนะคะ มะม่วงก็จะอัดแน่นเกิน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเวลาเราทำไปนานๆนะคะเราก็จะเกิดความเคยชินแล้วเราก็จะคล่องนะคะเวลาที่ได้ไปสับนะคะเวลาลูกค้าเยอะๆเนี่ยเราก็จะสับได้ทันค่ะ ช่วงแรกๆช่วงแรกๆนะคะโอ้โหแม่ไหมต้องให้น้องนะคะเป็นคนสับช่วยนะคะเพราะว่าไม่ทันจริงๆขายที่บ้านนอกของเรานะคะถือว่าขายได้ระดับนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วค่ะ ตลาดบ้านนอกผู้คนก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ ทุ่มหนึ่งนี่ก็คือ เริ่มเก็บของกันแล้วค่ะ เป็นบางร้านนะคะเขาจะเริ่มเก็บกันแล้ว อืม ชิ้นไหนที่เราสับใหญ่เกินไปนะคะเราก็เอามา ทำให้ชิ้นเล็กลงอีกทีนะคะ หลังจากที่เราสับมะม่วงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาใส่ถุงแล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าในถังน้ำแข็งนะคะแล้วก็รอเวลาเอาไปขายนะคะ แม่ไหมคงจะต้องขอจบการสับมะม่วงนะคะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากแม่ไหมนะคะเราทำยำมะม่วงทำจริงขายจริงค่ะลองทำดูค่ะเผื่อว่าใครอยากมีอาชีพขายยำมะม่วงนะคะเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะคะ แม่ไหมขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยสวัสดีค่ะ